รอบนี้เรามาดูกันหน่อยจะเป็นยังไงบ้างมา โหรอบนี้ตึงๆตึงๆมา เจอผู้เล่นทีม Exclusive สองคนเลยไอ้นี่ใครเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย <laughs> มาเรามาดูซิว่าเจอผู้เล่นทีม Exclusive สองคนมันจะไหวไหมมา ได้เวลาลุย มา let's go ไป ดูซิว่ามันจะไหวไหม เจอผู้เล่นทีม Exclusive ทั้งสองคนน่ะ ปึ๊บปึ๊บ โว้วโว้ว ออกเกือบแย่เหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ โว้วโอ้ มันเกิดอะไรขึ้น อ้ามันเกิดอะไรขึ้นข้างหลัง แชทเมื่อกี้เห็นอะไรไหมโอ้โห เมื่อกี้ผมงงอะเกิดอะไรขึ้นกับ <laughs> เมื่อกี้นี้ทำอะไรไม่ถูกเลยโอ้โหเกิดอะไรขึ้นวะข้างหลังผมเนี่ย ไม่นะทีม Exclusive ไปก่อนแล้วจังหวะนี้ <laughs> ไปแล้วรอบนี้ไม่มีใครมาเป็นคู่ปรับแล้ว รอบนี้โห น่าจะชิวๆแล้วจังหวะนี้ ใครชนวะเมื่อกี้ผมไม่เห็นเลย เออแล้วเมื่อกี้ใครพุ่งมาชนแลมโบคันเมื่อกี้วะ เมื่อกี้ผมไม่เห็นเลยนะ เออ เมื่อกี้คืองงมากๆเลยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ฟึบฟึบออกสวย แต่เมื่อกี้นี่คืองงจริงๆนะมันเกิดอะไรขึ้นวะข้างหลังอะ <laughs> โอ้โห ผมเจอนี่คืองงไปเลยนะฮะ แบบงงจริงๆเลยอะ มา ออกสวยรอบนี้ ตอนนี้นี่ผมน่าจะชิลมากเลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าใครชนนะเมื่อกี้ แลมโบคันนั้นไปเลยอะ แลมโบผู้เล่นทีม Exclusive อะหายไปเลย ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้นี่คือแบบชิลมากเลยนะเนี่ยสายชิล หนึ่งนาทีสิบสองวิอ่าได้อยู่เวลา ซี แปด น่าจะตามไม่ทันหรอกมั้งเนี่ย อีกสามรอบมา
Three left.
ตอนนี้เหลืออีกสามรอบ ฮู้ฮู้ เอ้ยจะว่าไปว่าแต่ซีวูหายไปเลยนะ ผมไม่เห็นซีวูเลยอะ ซีวูแฟนบอย แต่จริงๆแล้วผมว่ารอบนี้นี่คือแบบ ตอนแรกๆนึกว่าจะตึงนะ แป๊บเดียวหายไปแล้ว ใครก็ไม่รู้ชนนะเมื่อกี้ พี่ยังงงมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นวะตอนออกสตาร์ทอะ นี่สวย เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมค่อยอ่านคอมเมนต์ดีกว่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่านคอมเมนต์แล้วกัน เอาจริงๆผมนี่ก็ต้องนั่งโฟกัสไอ้นี่เหมือนกันนะ อ่านต่อเนื่องก็อ่านไม่ได้ด้วย รอบนี้เวลาเร็ว วู้ฮู้
Last lap. Let's go.
รอบนี้ออกสวยอืม รอบนี้ชิวๆเลย ที่หนึ่งแบบชิวๆเลยนะเนี่ยรอบนี้ นี่นับตั้งแต่ Lamborghini คันนั้นหายไปปุ๊บนี่ก็ ผมโคตรชิวเลย โอเค มา อีกแค่สองโค้งเราจะถึงเส้นชัยแล้วมา ที่หนึ่ง ง่ายจัดๆมา เรียบร้อยครับทุกคน ที่หนึ่ง วู้ฮู้ ง่ายจริงอะไรจริงเรียบร้อยฮะ อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้แต่เวลาเขาก็เร็วพอๆกับเราเลยนะ เอาแล้วซีวูหายไปไหนเนี่ย เอาซีวูโอ้โหซีวูอยู่ที่เก้า อยู่ที่เก้าเลยนะ what <laughs> ลงไปอยู่อะไรตรงนั้นวะน่ะ